นรกภูมิเป็นโลกแห่งการชดใช้กรรมอันมืดมิดและเต็มไปด้วยไฟและควัน วิญญาณของผู้ที่เคยทำบาปถูกโยนลงไปในหม้อต้มเหล็กร้อนแดงที่น้ำเดือดพล่านไม่เคยหยุด พวกเขาส่งเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ปีศาจหน้าตาน่ากลัว ถือตรีศูลสามง่ามยักษ์ คอยกวนหม้อไม่ให้วิญญาณหลบหนี เปลวไฟลุกโชน สะท้อนผนังถ้ำ ทำให้เงาของปีศาจเต้นไหวราวกับภาพหลอน ด้านล่างใกล้หม้อ มีพระภิกษุในจีวรสีแดง นั่งขัดสมาธิบนก้อนหิน ท่านปิดตา สงบจิตภายใต้เสียงโหยหวน เมื่อท่านลืมตาขึ้น ก็เริ่มสวดมนต์แผ่เมตตาให้วิญญาณทั้งหลาย พร้อมกล่าวเตือนว่า ทุกการกระทำมีผลของมันเสมอ คนที่เคยทำชั่วต้องชดใช้กรรมด้วยความทุกข์ทรมาน ส่วนคนที่ทำความดีจะได้รับผลดีตามมา ท่านย้ำว่าการนั่งสมาธิและสวดมนต์ช่วยให้เราตั้งสติ รู้เท่าทันความคิด ความโกรธ ความโลภ และเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ต้องอยู่ท่ามกลางภาพที่น่ากลัวในนรกนี้ พระภิกษุก็ยังมีเมตตาและหวังให้วิญญาณทุกดวงตระหนักถึงสิ่งที่ตนได้ทำ ท่านย้ำว่าชีวิตมนุษย์นั้นสั้นนัก เราควรใช้เวลาที่เหลืออยู่บนโลกให้คุ้มค่า ทำความดีให้มากที่สุด เลิกเบียดเบียนหรือทำร้ายผู้อื่น แผ่เมตตาให้ทุกชีวิต เพื่อที่เมื่อเราละโลกนี้ไปแล้ว จะได้ไม่ต้องพบกับความทุกข์ทรมานในนรกเหมือนที่เห็น และจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีต่อไป